บอกเลยว่าเคสนี้มาออกรถไม่ได้ใช้ตังค์
ไปโน่นไปนี่มันก็สะดวก
อ่าไปโน่นไปนี่มันก็สะดวก
แถมยังผ่อนแค่สามพันบาทตลอดสัญญา
สามพันสามพัน
ยินดีกับลูกค้าอีกหนึ่งท่านที่มารับรถถึงที่
อันอันนี้ทำเรื่องยุ่งยากไหมครับเนี่ย
ก็ไม่ยุ่งยากครับ ก็ผ่าน
เฮ็ดอาชีพนะครับนี่
ก็อันนี้ก็ค้าขายครับ
ทำไมถึงเลือกคันนี้นี่
เอ่อก็ชอบมิตซู
ชอบอ๋อชอบมิซู
แล้วก็เออแม่เคยขับอยู่กรุงเทพมิตซู
อ๋อ เคยใช้อยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ผ่อนเท่าไหร่ครับคันนี้ผ่อนเท่าไหร่
สามพันสามพัน
วะวะผ่อนผ่อนแพงกว่ามอเตอร์ไซค์หน่อยเดียวหนึ่งตัวนี้
เออ เออ ไม่ใช่แม่ก็สามพันหรือเท่าไหร่
มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
ค่ะหมดแล้ว
รถใหญ่ดิ
เออ
รถใหญ่กับสามพัน
สามพันกว่าค่ะ
บอกรถยนต์กับอารยะดีกว่านะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ไปโน่นไปนี่มันก็สะดวก
อ่าไปโน่นไปนี่มันก็สะดวกแม่ว่า
ใช่มอเตอร์ไซค์แม่ก็ร้อนแต่ไอ้นั่นมันหมดแล้วก็เลยต้องไอ้นี่ต่อ
มอเตอร์ไซค์มันร้อน อ๋องวดมอเตอร์ไซค์หมดแล้วอ่ะดูรถนิดหนึ่งทุกคนเอ้าลงหลอดแม่มักแบบนี้บ่แม่มักรอสิ่งบ่
หลานชอบไอ้นี่
อ๋อแม่แม่ชอบไหม
ทรงนี้ชอบเหมือนกัน
แม่ก็ชอบจัดทรงลงแม็กเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แอร์เย็นมาครับเย็นแอร์เย็นฉ่ำเลยโอ้ ไม้หลักหมื่นด้วย
แม่ว่าพอดีเหมาะ
พอดีเหมาะเลย
อืม
ผ่อนเท่าไหร่นะผ่อนสามพัน
แต่เออ
แจ๋วเลย
ค่ะ